ตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์ลง ถามว่าเสียใจไหม ไม่ได้เสียใจค่ะทุกคนไม่เสียใจเลย ถามว่าเสียใจไหมตอนแรกๆก็มีมีเสียใจน้อยๆเพราะว่า สวัสดีค่ะทุกคน BOTAN AMECA ค่ะ สบายดีไหมคะ วันนี้ตันอยู่บ้านวันหยุดนะคะ ก็จะมาทำกับข้าวกับทุกคนนะคะ ได้อันนี้มาจำได้ไหมทุกคนไปร้านไทยมาได้หน่อไม้ส้มมากค่ะ มาจากไทยแต่ก็ไม่เคยเห็นยี่ห้อนี้นะ ก็เลยจะมาทำแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลา ได้ปลามาสองตัว มันเป็นปลาอะไรทุกคนถ้าใครรู้ชื่อบอกหน่อย ปลาทับทิมไหม ปลาทับทิมสีแดงอ่ะ เหมือนปลานิลอ่ะ สีแดง แล้วก็ตันก็เตรียมหอมเตรียมอันนี้ไว้แล้วนะคะ ตันก็หั่นอันนี้เรียบร้อยก็อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่จะทำแกงปลาแกงส้มใส่ปลา เคยทำแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่อยู่นะคะ ตันรู้วิธีใน YouTube มาเมื่อกี้ มันไม่ได้มีอะไรมากมายนะทุกคนมีแค่เนี้ยหอมแดงแล้วก็พริกสดนะคะ แล้วก็ตะไคร้แค่นี้นะคะ แล้วตันไม่มีใบแมงลักนะตันมีแต่มีแต่ต้นหอมเฉยๆ ก็จะตำเครื่องใส่นะคะทุกคน ใครมีเทคนิคอะไรแนะนำบ้างก็แนะนำมานะคะ ทุกคนได้อะไรกินกันตำแหลกๆเลยเป็นบอกพี่น้องวันนี้ตื่นประมาณสี่โมงเกือบห้าโมงเช้า ไม่ได้เหนื่อยอะไรนะทุกคน อากาศมันดีอ่ะ นั่น เข่าตา เข่าตาข่อยแล้ว ยังไม่แสบ ดีนะมันเป็นตะไคร้เฉยๆเนี่ย เป็นพริกนี่ทำไง ต้องทำยังไงทุกคน เอานี้คลุมไว้ ดีนะยังไม่ได้ใส่พริกลงไปอ่ะ เอาผ้าปิดไว้ ทุลักทุเลจังหน่อยเด้อพี่น้อง คนบ่คนบ่ค่อยเห็นแล้วกินบ่ค่อยเป็น คือถ้าไม่มาอเมริกาก็คงจะไม่ทำอาหารเลยมั้งตันเนี่ย แต่พอเรามาอยู่ต่างแดน มันกลับกลายเป็นแบบเหมือนอะไรหลายอย่างบังคับให้เราโตขึ้นแล้วก็ต้องเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ต้องทำให้ได้ด้วยตัวเองอ่ะ ต้องกล้าตัดสินใจ ต้องกล้าลงมือทำ ต้องกล้าเดินหน้าหรือถอยหลัง ให้ทุกคนดูกันตันคิดว่าตันใส่ตัวเดียวก็พอ ถ้าสองตัวมันน่าจะเยอะเกินไปไหม มีดกับบ่เข่าเด้พี่น้อง โอ้ยเนาะ แต่ไปล้างอีกสักสองรอบ ทุกคนเคยแบบ <laughs> ทุกคนเคยเป็นบ้างไหมที่เปิดฝาไอ้พวกซีลพวกเนี้ยยากมาก เราไม่จำเป็นต้องง้อผู้ชายนะทุกคน ถึงเราอยู่คนเดียวเราก็เปิดอย่างนี้ เอามีดตัวเนี้ยงัด ให้ลมมันเข้าไปก่อน จนได้ยินเสียง แสดงว่านี่ง่ายมาก ทุกคนบอกรู้ตั้งนานแล้วค่ะ เธอเพิ่งรู้เหรอคะ
ก็จะล้างน้ำเฉยๆ ล้างสักหลายๆรอบ
แต่จะขอชิมนิดนึงมันเป็นยังไง
มันไม่ได้เปรี้ยวมาก ล้างเรียบร้อยค่ะทุกคน
แล้วก็จะใส่เกลือนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำปลาร้านิดหน่อย แล้วก็ผงนัว แค่นั้นจบเลยใช่ไหมใช่ถ้าไม่ใส่เกลือมันจะไม่นัวใช่ไหมทุกคน น้ำปลาร้ายี่ห้อนี้แต่เหลือยังไม่เยอะเหลืออีกกี่ขวดเดี๋ยวตันให้ทุกคนดู นี่ คือกลับไทยปีที่แล้วตันได้ปลาร้ามาเยอะมาก ตันซื้อมาประมาณสองแพ็ค ตันห่อกลับมาหมดเลย น้ำปลาร้าแม่เซริพร เขาบอกว่าอร่อยแต่ก็หอบมานะคะ เพื่อนบอกว่าถ้าน้ำปลาร้าไม่หมดยังไม่ต้องกลับปลาร้าหมดค่อยกลับ ก็เหลือสามขวดนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้กลับ อู้ ใส่ซองซ้อนโต๊ะใหญ่ๆเลย อันนี้ผงนัวค่ะทุกคน ใส่หลายแสบหลาย ใส่หน่อยบ่แสบบ่ใส่เล่บ่กิน เรียบร้อยนะคะ ก็รอให้มันเดือดสักประมาณห้านาทีสิบนาทีปลาก็เริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทานข้าวด้วยกันนะคะ ขออภัยค่ะทุกคน ลืมให้ทุกคนสวัสดีพาด้า <laughs> ลืมให้พาด้าสวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ อืม นั่งลงค่ะ มาค่ะทุกคน มาทานกับข้าวด้วยกันค่ะ เราเพิ่งทำด้วยกันเมื่อกี้นะคะ กินแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากัน ชิมแล้วนัวมาก อืม ตันติดนิสัยมาจากบ้าน กินข้าวจะต้องมีน้ำปลาแดกแจ่วพริก อันนี้แบบทั้งตัวเลยตันโอ้ยทั้งทั้งหัวเลยตันจะมาใส่ อืม ให้มานั่งเบิ้งซื่อๆเราจะกินไปคุยไปนะคะ อืม อร่อย ไม่รู้ว่ามันอร่อยได้มากน้อยแค่ไหน แต่ที่เราทำก็คืออร่อยที่สุดแล้ว เพราะว่า เราไม่ได้ไปกินที่อื่น ไม่ยากใช้มือ อืม พาได้ค่ะ พาด้านั่งนิ่งๆ แต่จะให้ข้าวเหนียวนิดนึง วางไว้ตรงนี้ กินค่ะ อืม เก่งมากค่ะ อืม ตอนนี้ทุกคนบ่ายสองห้าสิบ ข้าวมื้อแรกของตัน ชีวิตเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ย้ายมาอยู่คนเดียว ชีวิตก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนที่ตันไทยทุกคนดูก็คือเป็นชีวิตประจำวันของตันแล้วก็ หลายคนก็ บางคนก็พูดมาว่าเสียดาย ที่เลิกกันกับพี่เจลเนาะ เขาเป็นคนดี ถามว่าเสียดายไหมทุกคน เสียดายแต่ไม่ได้เสียใจ มันเป็นประสบการณ์ ชีวิตเราในครั้งหนึ่งเนาะ เสียดายไม่ได้เสียดายที่แบบว่าโอ้ไม่ได้เป็นแฟนกันต่อไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ตันเสียดายที่เราไปกันได้แค่นั้นน่ะ เพราะว่ารักครั้งนั้นตันตั้งใจมากๆตันถึงตัดสินใจที่จะอยู่อเมริกาต่อผู้หญิงคนหนึ่งอะทุกคนพร้อมที่จะย้ายออกจากประเทศของตัวเองแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ในที่ที่เราไม่รู้จักใครเลยแม้แต่ภาษาก็ไม่ใช่ภาษาของเรา แม้กระทั่งอยู่มาสองปีสามปีสี่ปีห้าปีที่อยู่กับเขาตันก็แทบจะไม่รู้จักใครเลย ครอบครัวตันรู้ดีตันก็คือจะมีแต่พี่เขาคนเดียวนะคะ แล้วก็ไปที่ทำงานเพื่อนที่ทำงานก็มีแค่นั้นเราก็ไม่ได้ไปแบบว่าไปสนิทสนมอะไรกับใครมากขนาดนั้นนะทุกคนเราก็เลือกที่จะอยู่กับแฟนแล้วก็เลือกที่จะอยู่ที่บ้านแต่เราก็ทำดีที่สุด เพียงแค่ว่าเราไปกันได้แค่นั้น เพราะตันคิดว่าในตอนนั้นน่ะถามว่ามีความสุขไหมก็มีความสุขค่ะแต่มันเหมือนมันขาดอะไรบางอย่างไป ให้พูดตรงๆเลยทุกคน เหมือนขาด จะพูดดีไหมอ่ะ เหมือนขาดผู้ชายในบ้านอ่ะ ความเป็นชายของตันยังมีคือเหมือนแบบว่าแมนกว่าอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเสียใจไหมตอนแรกๆก็มีมีเสียใจน้อยๆเพราะว่าเรารักกันเนาะ เราก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะแยกจากกันอะไรเงี้ย แต่ถามว่า หลังจากนั้นเสียใจไหม ไม่เสียใจค่ะทุกคน เพราะว่า เราไม่ได้หายไปไหนจากชีวิตของกันและกัน เรายังติดต่อแล้วก็คุยเรื่องราวสารทุกข์สุขดิบให้กันและกันเสมอ ทุกอาทิตย์ค่ะทุกคนคุยกับพี่เจลทุกอาทิตย์เบิ่ง คุยกันทุกอาทิตย์แต่เพียงแค่ว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเหมือนแต่ก่อน วันไหนที่ตันคิดถึงนะทุกคนตันก็ยังไปดูคลิป เก่าๆที่เราเคยถ่ายด้วยกันอะ มันตลกดี แกเป็นผู้ชายที่เป็นธรรมชาติ ไม่เสแสร้ง เพียงแค่ว่าความต้องการแล้วก็ความสุขของเราสองคนไม่เหมือนกัน มันก็มีโมเมนต์ที่น่ารักที่เราอยู่ด้วยกันนั่นแหละเนาะทุกคนแต่เพียงแค่ว่าโมเมนต์บางครั้งความเป็นสามีภรรยามัน อ่า มันปรับจูนหากันไม่ได้อ่ะอืม อืม เส้นหน่อไม้นึกว่า เส้นขนมจีน ตราบใดที่เราสองคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ยังโทรคุยกันอยู่ตลอด แค่นี้แต่ก็พอใจแล้วค่ะ แล้วชีวิตตั้งแต่มาอยู่คนเดียวเป็นยังไงบ้าง ก็ดีค่ะทุกคนมีความสุขดี บางวันก็สุขบ้างทุกข์บ้างตามประสาแหล้วเนาะ ไม่มีชีวิตใครที่มีความสุขไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกๆวันหรอกเนาะ มีผู้บ่าวมาชอบมีผู้บ่าวมาจีบหรือเปล่า มีบ้าง คนโสดเนาะ ครั้งนี้ก็จะใช้ให้มันแบบว่ายังไง จะเลือกให้ดีที่สุดนะทุกคน ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ถึงแม้ว่าตันอยู่คนเดียว ตันก็ยังไม่มีเพื่อนเหมือนเดิมค่ะทุกคนก็อยู่อยู่อย่างเงี้ย มีความสุข ก็มีบ้างบางครั้งผู้บ่าวพาไปกินข้าวไปนั่นไปนี่เนาะ แต่ถามว่ามีความสุขไหมอยู่อย่างนี้ มีความสุขดีค่ะ ถามว่ายังมีความฝันที่จะอยากแต่งงานอีกไหม มีค่ะ เพราะว่าการแต่งงานของตันที่สมบูรณ์แบบอ่ะ มันก็ไม่เคยเกิดขึ้น มันเหมือนการแต่งงานแบบพอแล้วแล้วของจริง แต่บ่ได้เว้าตัวได้น้องบ่ได้เว้าแบบให้ทุกคนสงสารหรือว่าเข้าใจหรือเข้าข้างแต่ในตันเว้าความจริงแล้วก็เว้าตามความรู้สึกของตันเอง ถ้าตันแคร์เรื่องเงินหรือว่าเรื่องหน้าที่การงานของพี่เขาอ่ะ แต่ชีวิตตันก็คงจะอยู่อย่างนั้นนะทุกคน แต่แต่เพียงแค่ว่าความรักของตันจริงๆอ่ะ ตันเป็นคนหนึ่งที่ตันไม่ได้สนใจเงินของใคร ถ้าสมมติว่าคุณรวยล้นฟ้าจริงๆอ่ะแบบเป็น billionaire เงี้ย เออ อันนี้ก็ว่าไปอย่าง เพราะตันก็ยังจะต้องทำงานหาเงินเหมือนกัน ตอนนี้ก็สามสิบแล้ว จะไม่รีบร้อน จะไม่รีบตัดสินใจก็จะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยทุกคน พร้อมเมื่อไหร่ก็พร้อม ไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร แต่ก็ไม่ได้รีบอะไรทุกคน ไปเรื่อยๆค่ะ คนที่ใช่มันก็ใช่อย่างว่าแหละ ถ้าไม่ใช่มันก็เดี๋ยวสักวันเขาก็คงไปของเขาเองอ่ะ นี่เรายังไม่รู้เลยว่าต่างกับพี่เจลอ่ะ วันหนึ่งจะอาจจะได้หวนคืนมาก็ได้นะ ใครจะไปรู้ ห้าปีข้างหน้า ยี่สิบปีข้างหน้า ไม่มีใครรู้เลยค่ะ ใครที่จะรู้น่ะหรอ ทุกคนไงคะ ทุกคนที่กำลังติดตามกันนี่แหละ ถ้าติดตามกันไปเราก็จะได้รู้ชีวิตของกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ว่าแต่ละวันมันเปลี่ยนแปลงไปยังไง แต่น่าจะมีแฟนใหม่ หรืออาจจะมีแฟนใหม่ที่เป็นคนเก่า หรืออาจจะเป็นคนเก่าที่เป็นแฟนใหม่ มันมีไผหูพี่น้อง ฝากเขาลิขิตมาแล้วแต่ไม่ได้เล่นดินนะทุกคนแต่ข้าวเหนียวติดมือตันตลอด พาร่าเป็น หมาน้อยที่อดทนมากในการรอกินข้าว กินข้าวของคน จะนั่งอยู่อย่างเงี้ยได้ประมาณ เธอกินข้าวหาชั่วโมงเธอก็กินไปฉันสินั่งอยู่เสียอืม นั่งจ้องทุกคำที่เราเอาใส่ปาก ดู กินคนเดียวกินเรื่องใดกันเลยตัว อืมกินสองคนไม่ใช่คนเดียว อิ่ม อิ่มแล้วค่ะ ทานเกือบหมดนะคะ กินหมดนี่ท้องแตกแน่ คลิปนี้แต่ก็มา คุยให้ทุกคนฟังเนาะกับชีวิต การอยู่คนเดียวผ่านมาสักพักก็ประมาณเป็นปีได้ละมั้งทุกคน นับนับก็เป็นปีได้มั้ง คือหลังจากนั้นแต่หายไปสองปีใช่ไหมทุกคนหายไปสองปีหลังจากนั้นก็เราก็แยกกันอยู่นะคะแต่ตอนที่เราแยกกันอยู่อ่ะ เราก็ไม่ได้แยกบ้านแยกอะไรนะคะเราก็ยังอยู่บ้านด้วยกัน จนตันย้ายมาอยู่ที่นี่ก็ช่วงธันวาปีที่แล้วนะคะจนถึงวันนี้ถ้าถ้าอย่างนั้นก็คือเป็นปีหรือปีกว่าได้นะคะตั้งแต่อยู่คนเดียว ก็ตันก็อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะว่าชีวิตก็ประมาณนี้ค่ะ อัปเดตชีวิตแล้วก็อัปเดต อ่า ความรู้สึกส่วนตัวอัปเดตเรื่องส่วนตัวของตันเอง ก็อยากให้ทุกคนได้รับรู้เนาะก็อยากให้ทุกคนได้รู้ทุกๆการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ความ ชีวิตประจำวันของตันทุกคนก็เห็นอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็ เป็นหนึ่งในนั้นที่ตันอยู่ขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกันนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณทุกทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ขอบพระคุณที่รับชม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะถ้าใครอยากจะมีอะไรแนะนำในการทำคลิปวิดีโอหรือว่าใครยังไม่รู้จักกันดีหรืออยากให้พูดถึงเรื่องอะไรบ้างก็คอมเมนต์ทักทายแล้วก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนคลิปนี้แต่งก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าป้านานาสวัสดีเกอจะลังฮียูไอ้เจ้ากูเกียดอัพก่อนโอ้ยนี่แหละต้องไปแปรงผมแล้วนี่จะลองฮียูจะลองฮียูจิ้ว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 